สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมวันนี้รู้ไว้ใช่ว่าตอนที่สามสิบสาม เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพร สมุนไพรที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามาก ชื่อว่าสำมะงา ถ้าขึ้นชื่อว่าสำมะงาเนี่ยทางด้านผิวหนังเนี่ยหลายๆคนคงต้องรู้จักคำว่าเริมและก็งูสวัสด์ แต่ส่วนที่เราจะนำไปใช้จริงๆนะครับในแขนงนี้ สมุนไพรสำมะงาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคเริม ได้อย่างเฉียบขาดนะครับก็คือว่าเริมเนี่ย เรามาพูดกันสักนิดหนึ่งว่าเริมนะครับเป็นไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งแตกต่างกับงูสวัสด์หรืออิสุกิไส แต่อิสุกิไสนะครับถ้าใครจะเป็นงูสวัสด์ก่อนเอ้ถ้าถ้าหากท่านใดที่จะเริ่มมาเป็นงูสวัสด์นะครับต้องเป็นอิสุกอิสัยมาก่อนท่านผู้ชมและนะครับเป็นไวรัสอีกชนิดหนึ่งซึ่งแตกต่างจากเริม เริมเนี่ย แตกต่างจากงูสวัสด์เพราะว่าเป็นไวรัสคนละชนิดกันเพราะฉะนั้นแล้วเริมเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ตามริมฝีปากนะครับและก็อยู่ในที่ลับนะครับตามอวัยวะเพศ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคน make love กันเนี่ยท่านผู้ชมก็คือว่า อ่าเป็นโรคติดต่อทางผิวหนังชนิดหนึ่งถ้าเราไป oral sex นะครับหรือใดๆก็แล้วแต่ในที่ลับนะครับแล้วก็ติดออกมานะท่านผู้ชมมันก็จะเป็นตุ่มใสๆตามบริเวณปากถ้าเราใช้ปากในการ oral sex นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเกิดจากนะครับเกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งที่ติดแล้วนะครับมันจะเข้าสู่กระแสเลือดเลยท่านผู้ชมและก็ในการบำบัดรักษานี่จะยากมากนะครับสมุนไพรทางเลือกนะครับเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าสำมะงา นะครับสมุนไพรสำมะงาเนี่ยเราก็จะใช้ใบในการที่จะมาบำบัดในการที่จะมาทานะครับเพียงสิบนาทีท่านผู้ชมอาการปวดแสบปวดร้อนซึ่งเกิดจากเริมเนี่ย มันก็จะนะครับแห้งไปในที่สุดท่านผู้ชม มันจะช่วยการบรรเทาและในช่วยในการบำบัดรักษาได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละครับ สมุนไพร สำมะงา เริม ในการที่จะมาบำบัดวันนี้นะครับไวรัสตัวนั้นเราก็จะมากำจัดกันด้วยสมุนไพรสำมะงาเราจะใช้ส่วนของใบหรือจะใช้ส่วนของอะไร นะครับเรามาทราบกันอีกทีท่านผู้ชมสมุนไพรในการบำบัดเริมเพราะว่าเริมเนี่ยจะเกิดกับขึ้น ตามอวัยวะเพศนะครับในที่ลับ แม้แต่ที่ปากเวลาเราไปติดเชื้อมาไม่ว่าจะเป็นการจูบปากไม่ว่าจะเป็น mouth to mouth หรือแม้แต่ oral sex ท่านผู้ชม เริม สำมะงา สมุนไพรที่จะต้องมาบำบัดวันนี้ ท่านผู้ชมครับเราก็สมุนไพรที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือสมุนไพรสำมะงานะครับเราก็จะดูลักษณะของใบนะครับเราศึกษาเรื่องของใบเรื่องของตุ่มดอกนะครับเขาจะเกิดอยู่ข้างๆกิ่งใบนะครับ แล้วก็นะครับใบอ่อนเขาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมใต้ใบเป็นอย่างไรเหนือใบเป็นอย่างไร สมุนไพรสำมะงาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคของไวรัสเกี่ยวกับเริมนะครับ หลายๆคนเนี่ยทนทุกข์ทรมานท่านผู้ชมเพราะว่าโจก็จะได้รับข้อความกับทางไลน์นะครับและมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมีมากมาย คือเรื่องการปฏิบัติเนี่ยตราบใดถ้ายังไม่ หายนะครับยังไปทำเดิมๆหมายถึงออรัลเซ็กหมายถึงนะครับเราไปจูบปากกันสำหรับคนที่นะครับเป็นเกี่ยวกับเริมอยู่แล้วมันก็จะติด ไปตลอดนะครับจะในการบำบัดรักษาก็จะยากเพราะฉะนั้นนะครับต้องให้นะครับอาการดีซะก่อนทุกอย่างดีซะก่อนต้องไปเช็คเลือดนะครับ เพราะว่าสมุนไพรนะครับสำมะงาเนี่ยเป็นสมุนไพรช่วยในการบรรเทาและในการบำบัดรักษาด้วยเราก็ มาดูกันแล้วกันนะครับว่าใบใบเขาจะออกโค้งๆนะครับโค้งๆวงโค้งนิดหนึ่งแล้วก็ปลายใบเนี่ยไม่แหลมนะครับคือทู่ๆนะครับแล้วก็ใต้ใบเป็น ใบไม้นะครับเป็นสมุนไพรที่ ใบอ่อนๆท่านผู้ชมไม่ได้อวบน้ำอะไร ส่วนดอกนะครับก็จะมีดอกสีขาวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากีบนะครับแล้วก็ส่วนเกสรก็จะมีชูช่อออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆในการที่เราไปร้านสมุนไพรเราต้องการใช้สมุนไพรนี้ในการบำบัดเกี่ยวกับโรคเริม เพราะว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับชนิดหนึ่งซึ่งแตกต่างกับงูสวัสด์นะครับหรือแม้แต่อิสุกอิสัยท่านผู้ชม นี่แหละเราก็จะได้นะครับมาทำความรู้จักกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเห็นใบของเขาชัดๆนะครับดอกชัดๆ แม้แต่เกสรนะครับ เราก็ได้รู้จักกันแล้วนะครับคือจริงๆแล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้ในการปักชำเนี่ยง่ายๆท่านผู้ชมก็คือตัดประมาณนี้นะครับก็ไปปักชำเลยแล้วก็อาจจะเป็นแบบควบแน่นก็ได้หรือจะอบก็ได้ในการตัดปักชำยิ่งช่วงนี้หน้าฝนก็คืออบไว้เลยก็ได้ท่านผู้ชม แล้วก็ติดง่ายได้ด้วยนะครับสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่โอ้โหแบบว่า เกี่ยวกับในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับเริมเนี่ย ได้อย่างดีเยี่ยมทีนี้นะครับในการใช้เนี่ยท่านผู้ชมเรามาทราบกันเลยว่าเริมเนี่ยนะครับเขาจะมีตุ่มใสๆนะครับถ้าแตกแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรจะต้องไม่เป็นแผลเป็น เราก็เด็ดใบประมาณใบถึงสองใบท่านผู้ชม เราก็เอาไป ผสมกับเหล้าก็ได้นะครับเหล้าสี่สิบนี้หรือไม่ผสมก็ได้นะครับแล้วทำให้มันมีน้ำท่านผู้ชมแล้วก็ไปแปะตรงบริเวณที่เป็นตุ่มเม็ดใสๆตุ่มเม็ดใสๆที่ปวดแสบปวดร้อนเนี่ยอาการนั้นก็จะหายไปและก็ยุบไปเลย นะครับก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอีกอย่างหนึ่งในการบำบัดเกี่ยวกับโรคเริมโรคผิวหนังเกี่ยวกับเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างกับงูสวัสด์ เพราะว่างูสวัสด์เนี่ยมันจะขึ้นตามตัวท่านผู้ชมแต่ว่าเริมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตามอวัยวะเพศนะครับแม้แต่ริมฝีปาก นี่แหละนะครับ เราจะได้ไม่ต้องอายคนอีกต่อไปนะท่านผู้ชมสมุนไพรทางเลือกเนี่ย ก็มีมากมายส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเอาใบ แก่ๆประมาณนี้ท่านผู้ชมมาขยำขยำผสมน้ำสะอาดนิดนึงแล้วก็มาแปะทาตรงบริเวณที่เป็นตุ่มเป็นหนองนะครับ อาการนั้นก็จะหายไปภายในประมาณสิบนาทีก็จะหายปวดแสบปวดร้อนนะครับ สัมมงาชะงัดนักแลเริ่ม บำบัดรักษาได้ หายจริงๆด้วย สัมมงานะครับ โจ สมุนไพรนะครับลุงโจสมุนไพรเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ท่านผู้ชมหรือแม้แต่ช่องโจฮักและสารคามนะครับซึ่งลุงโจสมุนไพรก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่เราจะมาสรุปกันเป็นตอนๆกันไปนะครับในการจัดรายการสำหรับวันนี้เริ่ม เริ่มเป็นอะไรที่ในการบำบัดรักษาได้เช่นกันและก็บรรเทาได้เช่นกันบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนเมื่อมีตุ่มเม็ดใสๆนะครับขึ้นมารวมกันหรือแม้แต่หลายๆเม็ดบริเวณริมฝีปากและแม้แต่ที่อับชื้นอย่างเช่นในที่ลับนะครับตามอวัยวะเพศ เริ่มเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตามนะครับ ซอกที่ลับท่านผู้ชมเวลาเรามีความมีเพศสัมพันธ์กันก็สามารถติดกันโดยสายเลือดเลยนะครับโอ้โหนี่ติดกันแบบติดง่ายดายท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรที่เราจะต้องมาบำบัดกันนะครับก็คือสมุนไพร แก้เริมเนี่ย บำบัดรักษาโรคเริมสำมะงาจำชื่อไว้ให้ดีๆนะครับ สมุนไพรสำมะงาเนี่ยเราก็จะใช้ใบมาทวนกันนิดนึง เราก็จะใช้ใบขยำขยำนะครับ ใบของเขาอย่างนี้แหละ ใบสดๆนะครับ มาขยำขยำแล้วไปผสมกับเหล้าสี่สิบก็ได้ หรือนะครับไม่ผสมก็ได้นะครับ ผสมน้ำสะอาด แล้วก็มาแปะบริเวณเนี้ยอาการปวดแสบปวดร้อนก็จะหายไปภายในสิบนาทีท่านผู้ชม แล้วก็ เป็นตุ่มเป็นเม็ดก็จะแห้งไปเลยโดยปริยายนะครับ และก็เป็นสมุนไพรที่หลายๆคน ควานหากัน เริ่มไม่ต้องละอายอีกต่อไป ในการบำบัดรักษาเราใช้สมุนไพรสำมะงาในการบำบัดชะงัดนักแลเลยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube ลุงโจสมุนไพรและช่องโจฮังนัสสารคามนะครับสำหรับวันนี้เริ่ม รู้ไว้ใช่ว่าตอนที่สามสิบสามนะครับ